ก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกในกลุ่มนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกทาง YouTube Channel วันนี้มารีวิวนะครับ ตู้เชื่อม More Full Wave บวก C ฟิลเตอร์ นะครับ ลักษณะการทำงานตัวนี้นะครับ จะเป็นปุ่มปรับโวลต์ปรับแอมป์นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นปุ่มควบคุมพันนะครับ จะมีพัน high สวิตช์จะขึ้นยกขึ้นข้างบนนะครับ พัน low สวิตช์จะผลักลงข้างล่าง ส่วนสวิตช์ตัวนี้ จะเป็นระบบเลือกนะครับ Full Wave ล้วนๆ หรือว่า Full Wave บวก C ฟิลเตอร์ นะครับ ไฟก็จะออกมาเรียบกริบ ไม่มีลูกคลื่นแทรกปนออกมานะครับ ส่วนถ้าเป็นระบบ Full Wave นะครับ ก็จะความถี่ตู้เชื่อมซ้อนกับความถี่ Full Wave นะครับ ก็ความถี่ Full Wave ก็จะประมาณ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ ความถี่ตู้เชื่อมจะอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลเฮิรตซ์ รวมกันก็ประมาณ เก้าสิบแปด เก้าสิบ เก้าสิบแปด กิโลเฮิรตซ์นะครับ ก็จะเพี้ยนไปนิดหน่อยแล้วแต่ความถี่ของตู้เชื่อมที่เขาผลิตมานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ผมได้ใส่ soft start ไว้ให้ด้วยนะครับ เวลา on เครื่องนะครับ เราลอง on เครื่องดูครับ on เครื่องหน้าจอจะยังไม่ติดนะครับ หน้าจอนี้จะยังไม่ติด เราต้องมาเร่ง volume ก่อน เดี๋ยวเราลองเร่ง volume ดูนะครับ ว่าได้แรงดันเท่าไหร่ครับ หกสิบเก้า ในโหมด Full Wave นะครับ เดี๋ยวเราลองดูแรงดันในโหมด Full Wave บวก C ฟิลเตอร์ ก็ผลักลงครับเราเปิด แรงดันจะเหลือ หกสิบสี่จุดสี่ โวลต์นะครับ เรากลับมา Full Wave เปิดไว้นะครับ แล้วก็มา test ระบบพันนะครับ อันนี้จะเป็นพัน High นะครับ ก็จะสวิตช์เร็วหน่อย ถ้าเป็นพัน low ไม่ต้องแปลกใจไปนะครับว่าพัน low แล้วตัวเลขมันหายนะครับ ว่าอันนี้ผมต่อมิเตอร์คอม output เลย เพราะว่ายังไม่ได้คีบแบตแรงดันจะยังไม่โชว์นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาคีบแบตกัน เครื่องดับไปแล้วนะครับ คีบแบตปุ๊บอ่าจะแสดงสถานะแรงดันของแบตนะครับ เรามา on ใหม่ นะเราก็มาเร่ง เร่งโวลต์เร่งแอมป์นะครับ สมมุติเราอยากได้สัก สิบ แอมป์เราก็ปรับไป สิบ แอมป์ ผมเลือกพันกระแทกโหมด low อยู่นะครับ เราก็เปิดพันมา ก็จะประมาณนี้ กระแส ดี ซี เอ ซี ประมาณนี้นะครับ สมมติผมเปลี่ยนเป็นพันไฮ ยกขึ้นเป็นพันไฮนะครับ ก็จะดุกดิกดุกดิก ถ้าสังเกตดีๆนะครับ <coughs> กระแส เอ ซี จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ สอง แอมป์กว่า ถ้าปรับไปสูงอีก เอ ซี ก็จะลด ถ้าปรับมาต่ำอีก เอ ซี ก็จะลด นะครับ มันจะอยู่ประมาณเกือบเกือบกลางไปทาง มากนะครับ ปรับหาเอาตำแหน่งที่ได้ เอ ซี สูงสุดนะครับ ก็ประมาณ สอง สองจุดสาม สอง แอมป์กว่าๆนะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ชอบ คนชอบพัน เอ ซี ก็เลือกปรับเอาได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ พันไฮ พันโล คุมพันครับ อันนี้เลือก Full Wave กับ Full Wave บวก C ฟิลเตอร์ เดี๋ยวเราปิดอันนี้ก่อนนะครับ สิบ แอมป์นะครับ ลดแรงดันก่อน แล้วก็ผลักมาโหมด C ฟิลเตอร์ แล้วก็ ปรับโวลต์ปรับกระแสขึ้นไปให้ได้ สิบ แอมป์เท่าเดิม ครับ กระแส เอ ซี จะออกน้อยนะ แต่ ดี ซี สิบ แอมป์เท่าเดิม สมมติผมใส่พันไฮมา on พันไฮมา ตอนนี้อยู่ตำแหน่งพันไฮ ดูกระแส เอ ซี จะเพิ่มขึ้นนะครับ นะครับ มาเป็นพันโล กระแส เอ ซี ออกแทบไม่ออกเลยนะครับ ออกนิดหน่อย ก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างหลังก็จะมีฟิวส์ ท้ายเครื่องให้ตัวหนึ่งใส่ไม่เกิน สิบ แอมป์นะครับ ถ้าเกิดมันขาดเพราะ save ระบบเครื่องนะครับ แล้วก็ save ระบบไฟบ้านเวลา ไอ จี บี ที ช็อต ไฟไม่ดับหรือมิเตอร์หน้าบ้านท่านใช้ ห้า แอมป์ไม่ต้อง ระเบิดนะครับ ผมไปดู แบตเตอรี่กันครับ แบตเตอรี่มันเก่าหน่อยนะ น้ำแดงหน่อย ซูมหน่อย ลูกนี้จะมองไม่ค่อยเห็นฟองนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ลูกนี้สภาพแย่แล้ว เอามา test กำลังเครื่องเฉยๆ สมมติผมปิด เปลี่ยนเป็น full wave ลดแรงดันก่อน เปลี่ยนเป็น full wave boost แรงดันขึ้นมา ปึ๊บยี่สิบแอมป์ อันนี้ก็เป็น overcharge แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวปรับกล้องก่อน <laughs> ลืมปรับกล้อง อ่าเป็น overcharge แล้วนะ ยี่สิบแอมป์ สมมติผมใส่พันมา พัน high นะครับ on มา ครับ ดูกระแส เอ ซี นะ เจ็ดแอมป์ รุ่นนี้ รุ่นนี้ออกแบบมาเหมาะสำหรับสาย เอ ซี โดยเฉพาะนะครับ ที่ชอบใช้ เอ ซี ชาร์จลงแบตนะครับ น่าจะตอบโจทย์ ผมก็จะจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ